Shut up สวัสดีครับ วันนี้เราผมเนี่ย DarkHeart วันนี้เนี่ยตามชื่อคลิปครับ ผมจะมาล้างแค้นครับ คราวก่อนเนี่ยมาสำหรับ Master Difficult Chart Ep.2 นะครับผม ผมได้ดับอนาถในด่าน hard นะครับนะเพราะแม่งสู้ไม่ได้นะครับผมกับไอ้ด่าน hard ลากนี้เนี่ยครับผม คือ มันเนี่ย อันนี้คือผมยังไม่ได้เอาจริงนะครับผมนะ <laughs> อ่ามามามา คือคราวก่อนเนี่ยนะคือผมแพ้ไอ้ด่านนี้โอ้โห ไม่ได้เลยเนี่ยผมวันนี้เลยต้องมา เล่นในนี้เนี่ยผมนะก็เอาเป็นว่ามันจะเป็นยังไงก็ไปรับชมคลิปได้เลยเนี่ยผมนะ เฮ้ยแต่ว่า เออมามันต้องอย่างนี้สิ เป็นไงเป็นไงครับคุณผู้ชมนี่เป็นไงผมพอผมเล่นในนี้ปุ๊บนะผมผ่านได้เลยนะครับผมนะ อ่ะล่วงโทษ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะมันแปลกๆมันชักจะแปลกๆนะครับผมผมจะมาแพ้ไม่ได้นะครับนะจะมาแพ้กับด่านง่อยๆอย่างนี้ไม่ได้ หืมอะไรคือ ไฮ ยู ไอ อ่ะ อ๋อซ่อนในตรงนั้นนะครับผมนะมาคราวนี้ผมขอเล่นจริงจังแล้วนะครับผม โอเค มานะครับผม ถือว่ายากนะเออ ผมก็ถือว่ายากอยู่นะครับผมนะ นี่เป็นไงโอ้เล่นปุ๊บนี่ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมลืมว่าอันนี้มันเหยียบไม่ได้ อันนี้คืออะไรอ๋อ อ๋อ ฟึบโอเคนะครับผมอันนี้ก็น่าจะชิวๆไปเนาะ เออก็ชิวๆไปนะครับนะส่วนในอันนี้ก็ ง่ายนะครับผมนะง่ายๆไปเลยนะครับนะ เป็นไงครับผมนี่เนี่ยนะถ้าเกิดผมเล่นใน เกือบนั้นนั่นน่ะ อันนี้ก็เกือบนั้นนั่นน่ะเฮ้ยอะไรวะ มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้สิคุณผู้ชม ฮึบ อึบ ฮึบโอเคนะครับผมนะมา อุ้ยอันนี้น่าจะพอสมควรนะแต่ก็ไม่ขนามือผมหรอกครับนะ บอกเลยเนี่ยครับผมว่าอุ๊ยอุ๊ยมันสูงนะเนี่ย หมดยังโอเคหมดแล้วนะครับผมนะเป็นไงผ่านอย่างรวดเร็วนะครับผมนะ บอกแล้วครับโอ้ my god โอเคยังได้อยู่นะครับผม ตกใจเฉยนะผมสังเกตแล้วไอ้สีชมพูนี่คือโดนได้ใช่ไหมแต่สีแดงคือโดนไม่ได้นะครับผมนะ มา เป็นไงผ่านนะ easy นะครับผมในตรงนี้ก็โดดแบบอย่างนี้ไปเลยแล้วกันเนาะจะได้เร็วๆนะครับนะ ฟึบ มานะครับผมเป็นไงคือแบบผ่าน easy เวอร์นะครับนะ ลุงนี้เล่นในนี้ตั้งแต่แรกด้วยเออก็เหมือนแบบฝึกสมรรถภาพในคอมไปด้วยนะครับผมแล้วก็ล่วง ไหนเอาใหม่สิ ฟึบ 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 เดี๋ยวนะว่าอยู่ทำไมแปลกเอาอย่างงี้อ๋อ โอเค ฟึบโอเคมา checkpoint อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮะ แล้วเองก็ไม่ให้ อ๋ออ๋อโอเคเข้าใจแล้ว ฟึบอ่ะโอ้โหพลาดโง่ๆอย่างนี้ได้ไงเนี่ยผม ไม่น่าเลยนะ มันพลาดแบบไม่น่าพลาดอะครับ อืมว่าอย่าเออนี่เป็นไงเออนะครับผม ฟึบโอ้ยถ้าเกิดตกตรงนั้นนี่แย่ คิดว่าแค่นี้มันทำอะไรผมได้ สรุปร่วง <laughs> คิดว่าแค่นี้มันทำอะไรผมได้หรอครับผมเจอเนี่ยใน Tower of Hell มาเยอะพอแล้วผมรู้ว่าเราจะต้อง dealing กับมันยังไงเราต้องต่อกรกับมันยังไงนะครับผมนะ easy นะครับผม ไกแค่แกว่งแค่นี้มันทำอะไรผมไม่ได้หรอกนะนี่ยังไงเนี่ย อ๋อคือมีทางเร็วกับทางช้า แค่ผมไปทางช้าแล้วกันเอ้ยไม่ใช่ไปทางเร็วแล้วกันนะครับผมนะ วู้ หนานะนั่นน่ะ หนานะนั่นน่ะหนาเลยนะ ฟึบ โอ้ นี้นี่ยากพอๆกับ Tower ไม่ยากกว่า Tower of Hell ด้วยอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวนะผมขอคิดก่อน ทำไงดีวะเนี่ยโอ้ยนี่คือแบบมันหนาแล้วเนี่ยมัน ปกติเรากลัวโดดได้ไกลเท่าไหร่ จากตรงนี้ ประมาณตรงนี้ ได้เท่านี้ นี่ผมกะระยะอยู่นะ คือมันเกือบละเกือบได้นะผมมันได้นะ ลองด้านนี้บ้างดิ โอ้ด้านนี้ลิงก์ยาวได้เลย ไปด้านนี้เหมือนเดิมแหละ ผมไม่ยอม เดี๋ยว อืม อืม อืมอาจจะต้องใช้วิธีนั้นก็ได้นะครับผมนะ ฟึบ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  ฟึบฟึบ คือมันยากนะครับผมนะมันยากมากนะครับผมตรงนี้เนี่ย เกือบแล้วในนิดเดียวไปปลายนะครับผมเมื่อกี้ได้ไปปลายอยู่ หัวร้อนนะครับผมนะเอ้ยอันนี้มันยากแต่ทางง่ายๆมีให้ไปก็ไม่ไปเนาะผม คือผมอยากฝึกให้ได้อะโอเคเอาเป็นว่าตรงนี้ก็ fast forward แล้วกันนะครับผมนะก็ fast forward กันเลย เออมามา เกือบ ไม่ใช่ shift lock ดูดิ โอ้โหยิ่งแล้วใหญ่เลยใช่ไหมถ้าไม่ใช่ shift lock นะแม่ง อะ อะ ถ้าผมจะใช้ shift lock ทำไม มาอันนี้นะครับผมอ่ะหนานี้ผมตายได้ไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตายเหรอ ผมตายได้ไงอะยังไม่เห็นผมตายเลยอะ เฮ้ยผมยังไม่เห็นตอนผมตายเลยผมตายได้ไงผมไม่โดนอ่ะ หน้าผมไม่โดนไอ้โกงไอ้ hitbox โกง hitbox แม่งโกงครับคุณผู้ชมเกมนี้ หน้า เกือบละเกือบละเกือบละได้ละ มาผมตั้งใจละ โอ้มาตั้งใจบุบได้เลยนะครับผมด่านนี้ยังไงโอ้โห อ๋ออ๋อนึกว่าให้โดดจากอ้าว นึกว่าให้โดดจากตรงนี้ไปนู่นเลยนะครับผมนะ งั้นก็ยากไปนะครับผม มา โอเค เอ๊ะ อ๋อโอเคมา โอเคง่ายอยู่ ไม่ยากเท่า Tower of Hell นะแต่ไอตรงกำแพงหนานั่นนี่ยากเลยนะเออ ยากเลยเนี่ยครับผมยอมรับนะครับนะยิบ ปึ๊บโอเคมาแล้วก็ตรงนี้ร่วงมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ตรงนี้ก็เดี๋ยวนะเอ๊ะ แล้วเราไม่โดดลงไปเลยเหรอ เอ้า ก็โดดลงไปได้เลยนี่ เออ มาดิพี่เขาเราเว้ยเฮ้ยมา ก็เนี่ยนะเนื่องจากวิดีโอแม่งยาวเกินไปเนี่ยนะประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยครับผมนะก็เลยทำการตัดเป็นสอง part นั่นเองเนี่ยนะก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกเอาเป็นว่าติดตามตอนต่อไปเนี่ยครับผมนะไปละ